สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ มา สวนทุเรียนครับ พาพี่น้องมาเบิงมาชมทุเรียนนะครับเนาะ9 เดือนครับ มีต้นน้อยต้นใหญ่ครับ โซนนี่โซน3แถวเนี่ย4แถวนี่ครับ จะเป็นมูซันคิงครับ อันนี้ต้นน้อยนะครับซื้อมา150 บาท ต้นใหญ่100 300ครับ กับปลูกผสมกันครับพี่น้อง มูซันคิง30หมอนทอง5ต้นแล้วก็นวลทองจันทร์อีก5ต้นครับ เป็น40ต้น มาหดน้ำครับมันนี่ ระบบน้ำผมยังเป็นแบบบ้านๆครับแบบหดครับไม่ได้เป็นสปริงเกอร์ครับ ลากหดครับลากหดครับ แรงก็หดหลายจักน้อยครับ ฝนก็ หดแน่บ่หดแน่ครับ ก็ใช้ได้อยู่ครับก็มีต้น ดูดีแบบสดชื่นจักหน่อย ตัวนี้ก็แตกยอดดีอยู่ครับ ต้นขี้ไร่ก็มีครับ มีตายอยู่ต้นหนึ่งครับ ต้นนี้เนาะ พอใส่ได้ครับ ปัญหาที่ผมพบครับ ก็คือยโสครับ อีสานครับ แดดจัด อันนี้ปลูกมา9 เดือนครับ3 เดือนเอาออกครับสแลนครับ เหี่ยวเขาเหี่ยวเขาเหลืองเขาเหลืองเขาครับ ก็เลย มาพิจารณามาเอ้ย ต้นน้อยครับจะเพิ่งเอาสแลนออก เพราะว่าใบมันว่าชั้นแข็งแรงครับ ใบมันเหลืองๆมันบ่ได้เขียวนะครับ ต้นใหญ่ใบมันเขียวมันก็จะสู้แดดได้เพราะมันมีคลอโรฟิลมีฟิล์มป้องกันแสงแดด ที่ใบครับ นี่มูซันคิงครับ ช่วงกำลังสิแตกยอดครับ อันนี้เมตร50แล้วต้นนี้ต้นใหญ่เนาะซื้อต้นใหญ่มาปลูกไว้300 บาท หุ่งก็เป็นหน่วยแล้วครับ ได้ตำแล้วบักหุ่งดำเนิน สิขายอยู่ดอก หาขายนำบ้านนี่แหละครับ แถวนี้จะเป็นต้นใหญ่ครับ300ครับ มันเป็นสูงๆนะจักหน่อย ใบเหลืองครับ บ่แน่ใจว่าเกิดอาการช็อกอิหยัง ช็อกน้ำหรือว่าช็อกปุ๋ย แต่ว่าคิดว่าน่าจะช็อกปุ๋ยครับใส่ปุ๋ยหลายโพดครับ ใบมันก็ไปปลายใบมันก็ไหม้ครับ อันนี้กิ่งหักเลยครับกิ่งหนึ่ง สองกิ่ง เสาล่มหัก เสาอันนี้ครับเสาที่ เฮ็ดสแลนครับบ่ได้ออกครับ นี่ เห็นแต่ใบครับสองใบนี่เอ้ยมันเป็นสองงานี่ปวกจ๋อครับ อันนี้นวลทองจันทร์ครับ ว่าที่ปลูกเลี้ยงกันครับแถวที่สอง แถวข้างหลังผมบุละแต่ว่า จับผิดจับถูกเนาะ โมโหเนาะก็เลยเอามาปลูกพี่ เข้มปุ๋ยนะครับพี่น้องนี่มึงปลายไปแห้งๆ คุณ วัยรุ่นใจร้อนครับวัยรุ่นใจร้อน ปุ๋ย15 15ใส่ครับสูตรเสมอ ปุ๋ยยูเรียก็ใส่ครับ ปุ๋ยแคลเซียม1500ก็ใส่ครับ แต่ว่า ผมก็ใส่บ่ได้ปานใดดอก ใส่บ่หลายมันก็มีอาการ ต้นนี้เกิดอาการช็อกครับ แล้วก็ใบยอดตกครับ เพิ่งแตกยอดมาใหม่เมื่อกี้นี่ แต่ว่ายอดตก ใบน้อย ต้นนี้กำลังสิแตกยอดครับ ยอดพุ่นนะ กำลังสิพุ่งครับรากกำลังเดินดีครับช่วงนี้ ผักก็ขายมือวานครับกระสอบละ200มัดละ5 บาท กำบักใหญ่เลยมัดละ5 บาท นี่ยอดปลายกำลังที่เดิน กำลังแตกครับ นี่เต่าทองนี่ อันนี้หมอนทองนะครับแถวนี้ เลี้ยงกันหาต้นหมอนทอง นี่ต้นนี้งามอยู่ครับ เกิดอาการช็อกแต่ว่ามันกำลัง ใบมันใหญ่ครับมันฟื้นเร็วครับคันใบเขียวๆสิครับใบเขียวใบใหญ่สิครับสู้แดดได้ ฟื้นเร็วครับ หมอนทองต้นสุดท้าย อันนี้งามกว่าหมู่ครับในสวน ยอดเพิ่งแตกมาใหม่ครับ นี่ใบพวกนี้ พอท่านได้แก่หลายปันใด ยอดก็พุ่งดีครับนี่ ถ่วมหัวแล้วครับ งามครับต้นนี้งามงาม แก้วเลยครับแก้วเลยครับ คลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ